เต้นกับนางยาวๆไปอย่างที่บอกอะคอนเดี่ยวจะต้องเต้นอย่างเดียวจ้ะไม่มีการนั่งเนาะอืมคอนเดี่ยวถึงแม้จะไม่มีแดนเซอร์ข้างๆก็ไม่เป็นไร แดนเซอร์อยู่ข้างล่างเวทีจัดไปยาวๆไปเต้นเป็นเพื่อนนางธนดลนางดีดเหมือนกันนะน้องพยายามจะ entertain เต็มที่แต่ดูเหมือนน้องก็ล้าเหมือนกันนะทุกคนอืม ด้วยแบบวันนี้วิ่งสามงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่นางน่ารักนางเต็มที่มากนาง entertain เต็มที่มากสนุกมากทุกคนวันนี้คอนวันนี้นางแบบดีดเต็มที่อะค่ะ entertain เต็มที่ เต้นกับน้องยาวๆไปเนาะหน้าเวทีก็เยอะมากใน stream live ก็ถือว่าเยอะเนาะคอนเดี่ยว พรุ่งนี้คอนคู่แต่คนละเวทีเหมือนเดิม คอนเดี่ยวนั่นแหละพรุ่งนี้ ทั้งนกทั้งปายแต่วันนี้ดูธนดลไปก่อนเนาะ ดูความน่ารักของนางส่งกำลังใจให้นางนางเหนื่อยแหละ เอ็นดู
พัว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 ที่เป่าไปบอกอีพ่อให้ขายหน้าตรงใหญ่
โสดเสียงมา
ไปขอเจ้ามาเป็นลูกไผ่พ่อใหญ่สมจิต
ฮันน่ะไปไปไป
น้องมาเป็นแฟนอายสันเนาะมาเป็นแฟนกันสันเนาะปล่อยมาเป็นแฟนหนุ่มทอหน้าตรงใหญ่อายบ่ให้คิดน้ำยา
อ้อนเก่งซะด้วย
หน้าตรงหน่อยของเจ้าอาจจะซุ่มมือ ผมขาดใจคันบ่ได้เจ้าเป็นแฟนสัตว์นี่บ่ได้เดินควงแขนลูกเขาคงบ่ได้เกิดข้าดำจากคุณอายบ่คิดน้ำจากป่า คันบ่เบาอยากเอาหมูน้อยโตหนึ่ง ไอ้ยอมเสียเปรียบก็ได้
เฮ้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  เฮ้ โอ้โห มีแต่คนฟ้อนสวยๆซะด้วย
ขันแม่นในใจอาเจ้าบ่ทันมีผัวสิฟ้าไปบอกอีแม่ให้ขายหน้าทงไทย
อยากดูมือคนโสดอ่ะ
ไปขอเจ้ามาเป็นลูกไผ่พ่อใหญ่สมเกียรติยกมือ
คนโสดชูมือสูงสูง
น้องมาเป็นแฟนอายสันน้องมาเป็นแฟนกันสันน้องโอ้ยมาเป็นแฟนอายชอ หน้าทงใหญ่อายบอกให้เห็นน้ำยา เอาหน้าทงหน่อยของเจ้าให้เห็นสู้มือ คงขาดใจกันไม่ได้เจ้าเป็นแฟนสัตว์นี่บ่ได้เดินพวกแขนลูกเขาคงบ่ได้เกิดข้าดำจากคุณอายบอกคิดน้ำจากป่า ขันเบาๆอยากเอาหมูน้อยโตหนึ่ง ค่อยไม่มีคนเสียเปรียบเนาะ
ขอขอเพชรกล้าแทนเอาไว้สักตัวหนึ่ง
โอ้ยไม่ได้นะสามล้านแล้วนะ
ขอเพชรกล้าตัวหนึ่ง ไม่ได้เลยเหรอ
บอกเคยคิดว่าสิได้เจอนางฟ้าเดินดินในนี้ถ้าคิดข้าที่เลยหูบอกหักเจ้าคักแน่แท้ดีหักถึงแต่แรกเห็นหูบอกปล่อยหัวใจอายเจ้าสิว่า ไปได้ไหมไปได้ไหมสองเราคบกันสัญญาบอกทำให้เจ้าผิดหวังจงเชื่อใจเป็นไปได้บอกเป็นนางฟ้าเปิดตาให้ใครดูน่ะ หักแท้ จะง่าย แล้วคนอียังเมื่อเป็นตาหักไม่เป็นตาแอบมีแฟนเราบอกแอบแต่ไอ้มักเขาแห้งหูบอ ช่วงแม่นผู้งามรู้ปากแดงแดงแก้มเป็นใจยิกแท้นอนสีรังเกียจบอกกันได้อยากขอเบาดาว อยากเดินจูงมือคงแขนไปใส่มาใส่น้ำกันบอกขาดสีกอสีหอมเสาแรงบอกขาดเลยสักวันสิว่าจังใดขึ้นได้ที่ขอเกี่ยวก้อยคนงามสัญญาสิดูแลเจ้าจนมาตายยกมือขึ้นมาแล้วเสิร์ฟไปกับพวกเราลิสแบนจ้ะครับ
ลุกลุก ยิ้มยิ้มหน่อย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 
ขอบคุณพี่การด้วยครับ
ไม่แปลกใจโทรศัพท์
อย่าลืมจ่ายเงินด้วยนะครับค่าถ่ายรูปห้าร้อยบาท
โทรศัพท์แกหรือใครฝากมาหรือเปล่าเนี่ย
ได้ไหม ให้สองเรา
กันสัญญาว่าทำให้เจ้าผิดหวังและเชื่อใจ
บอกใจดีกว่าให้นางฟ้าเปิดใจคนจริงใจฮักแท้เชื่อง่ายและคนนี้ยังมาเป็นตาหักไม่เป็นตึกแอบมีแฟนเราบอกแก้มแค่ไอ้บางแห้งหูบอ เชียงแม่นผู้งามต้องบางแดงแก้มเป็นเธอยิกแท้นอที่รังเกียจบอกกันอายอยากขอเบาดาว อยากเดินจูงมือของแขนไปใส่มาใส่น้ำกันบอกขาดสีก่อสีหอมเสาแรกบอกขาดเลยสักว่า สิว่าจังไหนกันได้สิขอละกันละก้อยงดงามสัญญาสิดูแลเจ้าจนว่าเท่าตายวันบ่ซ้ำอ่ะและคนอียังมาเป็นตาหักกันจังจัง
บอกแค่แต่หักจะแห้งหูบอ เป็นสิ่งที่แค่เนาะ ขอเบาดาว
อยากเดินชูมือของแขนไปใส่มาใส่น้ำกันบอกขาดสีก่อสีหอมเสาแรกบอกขาดเลยสักว่า สิว่าจังไหนขึ้นได้สิขอเกี่ยวก้อยงดงามสัญญาสิดูแลเจ้าจนว่าเท่าตาย สิว่าจังไหนขึ้นได้สิขอแล้วเป็นแล้วแฟนกับนักมีเอากันห่างพากันโอ้ย
โอ้เอวหวานมากเลย